Foo. Foo.
เชิญเลยจะเชิญเลย
ใช่แล้ว คุณน่ะท้องอยู่ เชิญก่อนเลยนะคะ ขอบคุณค่ะฉันรู้สึกไม่ดีเลยอะ
นี่ไม่ใครรู้จักหมอบังอ่ะ
หอ โอ้ฉันเป็นหมอเดี๋ยวฉันจัดการเองค่ะ เอาละเรียบร้อยแล้ว ยังไงก็นอนตรงนี้ก่อนนะ ได้เวลาที่เราจะต้องทำคลอดแล้วแหละค่ะ โอ้เฮ้ยน่ารักจริงๆเลย แล้วลูกสาวของฉันล่ะคะ โอ้สักครู่นะคะ ฮะเกิดอะไรขึ้นอ่ะอ๋อแกก็แค่มีผิวหนังที่ผิดปกติเท่านั้นเองนะคะ ผิดปกติเหรอ ได้ยังไงอ่ะฉันไม่อยากจะมีลูกแบบนี้หรอกนะอายคนอื่นเขาเฮ้ยสีผิวเธอเนี่ยมันน่าเกลียดจังเลยอ่ะ <laughs> อ้าวหวัดดีหวัดดีเธอเป็นไงบ้าง
เอา
สวัสดีค่ะ ว้าวน้าเพิ่งคลอดลูกใหม่เหรอ
ลูกเธอน่ารักจังเลยนะ
ฮันนี่มาเล่นด้วยกันมา ฮะนี่เอาแผ่นนี้ออกซะ เฮ้ยทำไมผิวเธอดูน่ากลัวจังเลยอ่ะ ฉันไม่อยากเล่นกับเธอแล้วอ่ะ แต่จะว่าไปแล้วไปเล่นตรงนู้นดีกว่า เล่นเองเลยแล้วกันนะ เป็นไง
นั่นมันลูกของเธอไม่ใช่เหรอ
ให้ดูสิ นี่ยายเนี่ยเหมือนของรางวัลที่อยู่ในตู้เกมเลย
คริสตี้เธอทำบ้าอะไรของเธอฮะลูกของฉันเธอเนี่ยแกล้งน้องแรงขนาดนั้นได้ยังไงอะฮะ
อะไรกันน่ะ
ขอโทษด้วยนะแมรี่ ไม่เป็นไรหรอก ให้ตายสิเป็นเพราะแกคนเดียวเลยลูกบ้า
เย้ไปช้อปปิ้งกันเหรอคะ
ใช่แล้วเธอเนี่ยไม่ต้องเดินตามฉันนะเข้าใจไหม
โอเคค่ะ แม่เมื่อไหร่จะกลับมา
นี่เธอนั่งอยู่คนเดียวตั้งนานแล้วอ่ะพ่อแม่เธอไปไหนเหรอ
แม่ไปซื้อของอ่ะ
อ๋อซื้อของเหรอเธอรู้จักเบอร์พ่อแม่เธอไหมเนี่ย
โอ้ยดีจัง ฮัลโหลสวัสดีค่ะอะไรนะอ๋อ ลูกเหรออ๋อตายแล้วฉันลืมลูกได้ยังไงอะ
โอ้ยนี่คุณลืมลูกได้ยังไงเนี่ยฮะ
เปล่านี่คะใหญ่เนี่ยมันเด็กดื้อสงสัยมันคงจะวิ่งไปที่อื่นเนี่ยค่ะ แกเนี่ยจะทำให้ฉันอายไปถึงไหนกันนะฮะ
หนูเปล่านะเดี๋ยวก่อนสิคะแม่
เย้ ในที่สุดก็ได้ไปเที่ยวสักที
อ๋อเชิญเลยครับ ทีนี้ก็ตาเธอแล้วนะ แต่ว่าเธอน่าจะต้องเอาหน้ากากออกก่อนนะจ๊ะ
ไม่
ต้องเอาหน้ากากออกนะครับ
เฮ้ยก็ได้ถอดออกเลย
อะไรกันเนี่ย
โอ้ เธอนี่ก็หน้าตาน่ารักมากเลยนะ ยังไงก็ขอให้สนุกนะครับ
เฮ้ยไปได้สักที เธอเนี่ยมันน่ารำคาญจริงๆเลย
หนูยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะแม่ เย้ยมานี่นะ
นี่เธอมาสร้างปราสาททรายมา
ได้
ทำไมหน้าเธอเหลืองจัง
อ๋อ นี่มันหน้ากากนะ
หน้ากากก็ถอดออกสิ
ไม่ เดี๋ยวแม่ด่า
ไหนขอดูหน่อย ว้าวเธอเองก็ดูสวยมากเลยนะ
ฮะจริงเหรอ
ฮอลลี่ทำไมไม่ใส่หน้ากากอะ
แม่
แกนี่จะทำให้ฉันอายไปถึงไหนกันนะฮะ ใส่หน้ากากเลย โอ้ยทำไมแม่เธอน่ากลัวขนาดนั้น
เฮ้ยแม่ก็เป็นแบบนี้แหละ
ฮอลลี่เร็วๆ
แม่คะหนูเอาดอกไม้มาให้
แกจะเอาดอกไม้มาให้ฉันทำไมอะน่ารำคาญจริงๆเลย
อะไรกันอ่ะ
อ๋อดูสิ เฮ้ยเจ้าหมาน้อยน่ารักจริงๆ เอากลับบ้านดีมะ
เย้หนูเองก็อยากจะได้สัตว์เลี้ยงมาตั้งนานแล้ว
นี่ไงล่ะจ๊ะห้องของหนู เอาล่ะเอาโปสเตอร์นี่ออกเลยนะ นี่มันน่ารักกว่าเยอะเลย อะหิวหรือเปล่า กินเลยนะ
แม่คะหนูหิวข้าว
แกก็ไปหากินเองสิ นี่มันของหมานะ
แต่ว่าหนูนั่งนี่มาตลอดนะ
ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปแกไปนั่งที่อื่นไป กินเลยจ้าหมาน้อย อร่อยมากเลย
อะไรกันเนี่ย เฮ้ยแย่สุดๆไปเลย
พอลลี่ตื่นได้แล้ว
อะไรล่ะคะแม่
ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปแกไปนอนที่อื่นนะ ตรงนี้เป็นที่นอนหมา
ฮะแล้วหนูจะไปนอนไหนอ่ะ
ก็นอนตรงนั้นไง
เฮ้ยฉันละเบื่อจริงๆเลยทำไมแม่ต้องทำร้ายฉันขนาดนั้นด้วยนะ ฮะดูสิฉันแต่งหน้าแล้วตอนนี้สีผิวของฉันก็เหมือนคนอื่นๆแล้วล่ะแม่คะดูสิ
ก็ดี
แต่งหน้าเร็ว เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกแล้วล่ะ
Yay. Hmm.
นี่แกจะไปไหนอะ
หนูต้องไปโรงเรียนแล้วนะคะ
ไปโรงเรียนทำไมอะฉันก็บอกแล้วให้แกมาช่วยงานฉัน อ่ะเอางานไปทำซะเดี๋ยวฉันจะออกไปเดินเล่นกับหมาเข้าใจไหม
เอาล่ะเด็กๆอย่าลืมทำการบ้านด้วยนะ
ได้เลยค่ะขอบคุณนะคะครู
หวัดดีเธอไปกินข้าวกับเรามะ
ไม่ล่ะฉันต้องรีบกลับบ้าน
อ๋องั้นก็ไว้เจอกันนะ
สวัสดีทุกคนสวัสดีมาลี่
หวัดดีมาลี่
เอาละทุกคนได้เวลาซ้อมแล้วนะ
Hmm.
นี่เธอแต่งหน้าทำไมเยอะแยะอะลบหน้าออกไม่ดีกว่าเหรอ
อ๋อไม่ละฮะ
นี่ไงแบบนี้สวยกว่าเยอะเลย
จริงเหรอขอบใจมากเลยนะทุกคนมาซ้อมกันเร็ว
เอาเลยจ้า ผู้ชนะได้แก่เธอจ้าเธอน่ะเต้นเก่งที่สุดเลยยินดีด้วยนะหนูนะ
ฮะจริงเหรอคะ
ใช่แล้วยังไงก็เอารางวัลไปอวดแม่นะ
ยินดีด้วยนะพอลลี่ เฮ้ยดีจัง
นี่แกกลับมาแล้วเหรอ
หนูกลับมาแล้วค่ะ
ฉันมีงานอีกเยอะเลยที่จะต้องทำนะแกไปหาข้าวกินเองก็แล้วกัน
Hmm.
ค่ะแม่ดูสิคะนี่ถ้วยรางวัลของหนูหนูเก่งไหมคะ
ฉันไปก่อนนะ เอาล่ะได้เวลาแล้วไปกันได้แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิคะแม่ อะไรกันเนี่ย
Hmm.
แม่ทำอะไรอ่ะ
Yay.
อยู่ไหนกันนะ อ๋ออยู่นี่ยังไงล่ะ
Ah.
มานี่ซะ
แม่ทำแบบนี้ได้ยังไงอะ
ฉันนี่ไม่อยากจะจนอีกต่อไปแล้วเหรอ
ทำแบบนั้นไม่ดีเลยนะ
ได้เวลากลับบ้านแล้ว
สวยแล้วทำไงดีเนี่ย
เน่ตื่นได้แล้วแต่งหน้าแต่งตาซะ
ได้ค่ะ เสร็จแล้วล่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ
อ้าวสวัสดีครับคุณแมรี่แม่ปาร์ตี้ครั้งนี้ยิ่งใหญ่อลังการเหลือเกินนะครับ
สวัสดีค่ะ
และนี่ก็คือลูกสาวฉันเอง
สวัสดีค่ะทุกคน
อ้าวสวัสดี
สวัสดีนะ
<laughs> ไม่ต้องไปคุยกับลูกสาวฉันเยอะหรอกค่ะยายเนี่ยเป็นคนขี้อายเนี่ย
ไม่นะ
เอ้ยเร็วเข้าฝนตกแล้วอ่ะ
เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวเปียกกันหมดหรอก
สวยแล้ว
อ๋อนี่ครับแขกท่านผู้มีเกียรติเชิญเช็ดหน้าก่อนนะครับ
เฮ้ยตายสิเป็นแบบนี้ได้ยังไงอะ
ฮะลูกเธอเป็นอะไรอ่ะทำไมสีผิวแบบนั้นเธอไม่ลูกหน้าตาอัปลักษณ์แบบนี้เลยเหรอ
ฮ่าฮ่านี่เธอ โอ้ ถึงว่าแล้วทำไมเด็กคนนี้ถึงแต่งหน้าได้หนาเตอะมากเลยแกทำให้ฉันอายอีกแล้วนะอย่าไปสนใจมันเลยนะคะ แกน่ะเกือบจะทำลายวันของฉันแล้วไหมล่ะถ้าเกิดว่าลูกค้ารังเกียจแกขึ้นมาแล้วไม่อยากจะทำธุรกิจกับฉันแกจะทำยังไงแต่งหน้าซะ
ไม่หนูไม่อยากจะปกปิดอีกต่อไปแล้ว
อ๋ออย่างนั้นเหรอ
ใช่หนูจะออกไปจากที่นี่
ไม่ต้องกลับมาอีก
นี่ขอโทษนะฉันไม่มีที่ไปแล้ว
อ๋อไม่เป็นไรมาอยู่กับฉันก็ได้
ขอบใจมากเลยนะ
เธอนี่น่าสงสารจังเลย
ฮะอะไรกันเนี่ยฉันโดนปล้นเหรอ
คุณคะตำรวจเนี่ยกำลังพยายามอย่างเต็มที่เลยแหละค่ะ
หนูน่ะมีหลักฐานนะว่าใครเป็นคนทำ
เธอมาทำอะไรที่เนี่ย
ฮะแม่สวัสดีนะ
เธอบอกว่ามีหลักฐานใครอ่ะ
นี่ยังไงล่ะคะแม่ของหนูเองที่เป็นคนทำเป็นคนปล้นคุณ
ฮะไม่ใช่นะ
นี่เธอกล้าทำแบบนี้ได้ยังไงถ้าอย่างนั้นคุณน่ะเข้าคุกไปเลยครับ
ไม่
ยินดีต้อนรับสู่บ้านหลังใหม่ของคุณ
ไม่นะปล่อยฉันออกไปนะ
แม่น่ะไม่ควรทำแบบนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
แกทำลายชีวิตฉัน
แม่น่ะทำลายชีวิตตัวเองต่างหากแหละ เฮ้ยในที่สุดเรื่องก็จบแล้ว
นี่เธอไปขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกันมะ
ฮะจริงเหรอ
ใช่ ฉันได้ตั๋วออดิชั่นมา
ว้าวสุดยอดไปเลยไปสิ
เอาล่ะเดี๋ยวก็จะถึงคิวทั้งสองคนแล้วนะ
โอ้สุดยอดอะ
อ๋อ ได้แล้ว สวัสดีค่ะคุณพิงกี้ช่วยเซ็นตรงนี้ด้วยนะคะเรียบร้อยแล้วล่ะขอบใจมากจ้ะ เอ้ยฉันรู้สึกไม่ดีเลยอะ เป็นยังไงบ้างนะ ฮะเฮ้ยไม่จริงนะฉันกำลังจะเป็นแม่คน วันนี้เป็นวันที่ดีจริงๆเลย โอ๊ยตายแล้วนี่ฉันเผลอนอนไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย อ๋อได้เดี๋ยวฉันไปนะ โธ่เอ้ยแบบนี้ต้องโดนไล่ออกแน่เลย โอเคมาทำเวลาพอดีเฮ้ยเก็บกวาดให้เรียบร้อย อ๋อ อันนี้ไง เฮ้ยฉันรู้สึกแปลกๆอะ หมายความว่าไงฮะฉันกำลังจะเป็นแม่คนอย่างนั้นเหรอเฮ้ยดีจัง สวัสดีค่ะฉันมาหาหมอค่ะ
อ๋อสวัสดีครับเชิญเลยครับคุณแม่งั้นขออัลตราซาวด์ดูหน่อยนะ อ๋อแบบนี้นี่เอง
อ๋อ ให้ดีจัง
นี่ครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณหมอ
โอ้ ทิปหนักจังเลยนะครับไว้เจอกันครั้งหน้านะครับ ว้าวคนรวยมาหาหมอบ่อยๆก็ดีสิ อ้าวสวัสดีครับวันนี้มาตามนัดเลยนะครับเนี่ยเชิญเลยครับเราจะมาตรวจกันอย่างละเอียด ว้าวคุณได้ลูกชายนะครับ
อ๋ออย่างนั้นเหรอคะ เฮ้ยดีจัง
Mhm.
อ่ะนี่มันไอติมนี่เนอะ เฮ้ยเอามาวางอะไรตรงนี้ล่ะเนี่ย
สวัสดีค่ะฉันอยากจะมาช้อปปิ้งนะคะ
อ๋อฉันเลือกได้ตามสบายเลยครับหมวกเนี่ยน่ารักมากอยากได้ไหมครับ
ฉันอยากได้อันที่มันแพงที่สุดเลย
ได้ครับ ว้าวถ้าอย่างนั้นเหมาหมดไปเลยดีไหมครับ
อ๋อเอางั้นเลยเหรอคะโอเคค่ะงั้นก็ได้
โอ้ นี่ผมแค่พูดเล่นคุณเอาจริงเลยครับเนี่ย สุดยอดเลยขอบคุณที่มาใช้บริการนะครับ
ค่ะ ให้ดีจัง โอ้ยเหนื่อยมากเลยทำไมคนถึงไม่ทิ้งขยะในถังกันนะ สวัสดีค่ะคือฉันได้ข่าวดีได้ข่าวว่าคนกำลังตั้งท้องนะ อ๋อใช่ถ้าอย่างนั้นเอาของขวัญนี้ไปสิคะอ๋อขอบใจมากไม่เป็นไรค่ะ ยังไงลูกฉันก็โตแล้วไม่ต้องการของพวกนี้แล้วแหละ กลับมาแล้วจ้าเอาของทุกอย่างจัดเก็บให้เป็นระเบียบดีกว่านะเวลาลูกโตมาหนูจะต้องชอบแน่ๆเลยอ๋อดูสิ แม่ซื้อมาเหมือนกันเลยนะเนี่ยถ้าอย่างนั้นไปซักดีกว่า อ่ะแช่อ่างอาบน้ำ อ๋อ ให้สบายตัวจังเลย อาบน้ำหลังจากช้อปปิ้งเนี่ยรู้สึกดีมากเลยนะ ลูกรักหิวข้าวหรือเปล่าจ๊ะ ถ้างั้นดื่มอะไรอร่อยๆหน่อยนะอ๋อสุดยอด ลูกรักและนี่ก็คือของเล่นแล้วก็ที่นอนของลูกนะแม่เตรียมไว้ให้แล้ว ดูสิน่ารักจะตายจริงมะ อาบน้ำดีกว่าเรา อ๋อสดชื่นจัง เอ้านี่อะไรกันเนี่ยเอ้ยตายสิโทษทีนะบ้านเรามีแต่ของอะไรแปลกๆนะ มีอะไรกินบ้าง โอ้ ขอพิซซ่าอร่อยจุงเบย เหนื่อยแล้วขอนอนก่อนนะ <laughs> มาเล่นน้ำเนี่ยรู้สึกดีจังเลยนะเพื่อนๆ
เย้ ตรงเป๊ะเลย
ว้าวฉันเองก็เข้านะ
ดี ตาฉันแล้ว อ๋อ <laughs> ไม่พลาดเลยสักนัดเดียว ดีค่ะคุณแม่คุณพ่อ ยังไงก็อย่าลืมสายสะโพกในน้ำด้วยนะคะ <laughs> สนุกจังเลย <laughs> ว้าวฟองเยอะจังเลยนะคะครู ขอบคุณมากเลยนะคะคุณคิม ได้เสมอค่ะ เอ้ยตื่นแล้วตื่นแล้วอ๋อมีอะไรกินบ้าง ดีจังเลยนะที่เก็บของได้ สุดยอดชอบไหมจ๊ะ นี่ช่วยพาฉันไปฝั่งโน้นที ขอบใจนะ เอาละ
Mm.
ถ้าอย่างนั้นแม่ขอเล่นน้ำหน่อยนะจ๊ะ อ๋อ <laughs> สนุกจังเลย
Thank you.
อ๋อ ได้เข้าไปซาวน่าแล้วรู้สึกดีมาก <laughs> เป็นแม่คนเนี้ยก็ต้องทำตามใจตัวเองซะหน่อยนะอ๋อเย็นสดชื่นดีจังเลย แต่ว่า ฉันปวดท้องอะอย่าบอกนะว่าเราจะคลอดแล้ว คุณแม่คะใจเย็นนะเดี๋ยวเราจะดูแลอย่างใกล้ชิดเลยล่ะค่ะเจ้าหนูน้อยออกมาแล้ว โอ้ น่ารักจัง โถลูกรักหนูจะชื่อแอชลี่นะจ๊ะ ขอบคุณมากเลยนะคะคุณหมอ เหนื่อยจัง ให้ปวดท้องจังเลยเกิดอะไรขึ้นหรือว่าฉันจะคลอดแล้ว
เชิญเลยนะครับคุณแม่ เดี๋ยวผมจะดูแลคุณเป็นอย่างดีครับ นี่ครับลูกของคุณ
อ๋อ แจ็คตั้งแต่นี้ไปหนูจะชื่อแจ็คนะขอบคุณมากเลยนะคะคุณหมอ
ครับและนี่ก็คือของขวัญจากโรงพยาบาลหนังสือเลี้ยงเด็กนะครับ
เอาเลยจ้ะแอชลี่ได้เวลาอาบน้ำแล้ว เย้เย้เย้ดีจังเลย
Mm.
เราจะได้อาบน้ำด้วยกันแล้วเอาล่ะดื่มนมหน่อยดีไหม ดูสิจ๊ะวิวที่นี่สวยมากเลย เป็นแม่คนแล้วรู้สึกอิ่มใจจังเป็นไงจ๊ะที่เนี่ยถึงจะมีไม่มากแต่แม่สัญญาว่าจะดูแลหนูเป็นอย่างดีอ้าวหิวข้าวแล้วเหรอ ถ้าอย่างนั้นล้างห้องน้ำดีกว่า นี่ไง <laughs> รู้สึกดีใช่ไหมะโอ้ลูกรักได้เวลานอนแล้วล่ะฝันดีนะ บ๊ายบายจ้ะ Good morning เจแอชลีย์เช้าเลยนะลูก ถ้างั้นไปแต่งตัวออกไปข้างนอกกันนะจ๊ะ ไปหาของอร่อยๆดีกว่านะ ว้าวที่เนี่ยดีจังเลย อร่อย ขออีกอันหนึ่งให้ลูกฉันหน่อยได้ไหมคะ กินให้อร่อยนะจ๊ะ <laughs> เวลาหนูยิ้มเนี่ยหนูน่ารักมากเลย
Hmm.
ปะไปกันได้ละ ดูสิที่เนี่ยหนูชอบไหม เอาเลยจ้ะแจ็คแม่ต้องทำงานก่อนนะ อีกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็จะเลิกงานแล้วล่ะ ว้าวดูสิ แจ็คลองใส่ดูสิลูก <laughs> น่ารักน่าชังเอาละได้เวลาทำงานจริงๆแล้ว เอาละกลับบ้านได้แล้วละจ้ะ
Good morning ค่ะแม่ วันนี้ออกไปข้างนอกกันนะคะ แม่คะ มีอะไรให้กินมั่ง
หวัดดีจ้าวันนี้มี oatmeal จ้ะ
เฮ้ยไม่กินนะหนูไม่ชอบเลยแม่
อ้าวทำไมเอาแต่ใจแบบนั้นล่ะ
เฮ้ยแม่ไม่เข้าใจวัยรุ่นเลย
อ่ะกินได้แล้วกินเลยลูก
สวัสดีค่ะแม่ วันนี้มีอะไรให้กินมั่ง
แม่เนี่ยเตรียมของอร่อยๆให้หนูแล้ว
ว้าวสุดยอดเลยฮะขอบคุณนะครับ เดี๋ยวผมเก็บกวาดให้เองครับแม่
ดีจังเลยแจ็คขอบใจนะ
ไม่เป็นไรฮะ
เดี๋ยวผมจะเก็บกวาดให้เรียบร้อยแม่จะได้ไม่ต้องทำงานหนักยังไงล่ะครับ
Good morning ค่ะ
หวัดดีจ้ะ
สวัสดีค่ะหนูมาเรียนแล้วนะ
ยังไงก็ดูแลให้ดีด้วยนะ ได้เลยค่ะ สวัสดีครับ แจ็คทำตัวดีๆนะลูกนะ นี่เธออย่ามาเล่นกับฉันมา ไม่จ้าแอชลี่นะจะต้องไปทำอย่างอื่นเอาล่ะเปลี่ยนผ้าอ้อมแล้วเรียบร้อย ได้เวลากินข้าวแล้วละจ้ะ นี่ของอร่อยๆสำหรับหนู กินให้อร่อยนะจ๊ะ แล้วผมล่ะเฮ้ยช่างเหอะยังไงซะครูก็สนแต่เรื่องเงินฉันหาอะไรกินเองก็ได้ เอ้ยแต่ว่าหิวจังเลยแฮะ ขอกินสักคำคงไม่มีใครว่าละมั้ง
โอ้
ฮะนี่อะไรเนี่ย ฮะ ไม่เหลือเลย นี่ใครแอบกินน่ะ
แม่คะหนูกลับมาแล้ว
ว้าว หนูวาดเองเหรอสวยจังเลยจ้ะ
ค่ะใช่ หนูอยากจะเป็นศิลปินในอนาคตค่ะ
แม่ฮะดูสิ โอ้สวยจัง ถ้าอย่างนั้นแม่จะติดไว้ตรงนี้นะ ฮะโตขึ้นผมอยากจะเป็นศิลปินชื่อดังฮะและผมจะดูแลแม่เป็นอย่างดีเลย